ค่ะ ใช่เลย นี่มันกังฟูแพนด้า ของแท้ กรงเล็บมา ระวังตัวไว้นะ นี่มันระดับกังฟูแพนด้าเลยนะ โดนพิษ โดนพิษ เอาไปเลย อีก กรงเล็บ วายุพึ่ง ปั๊บ มาแล้วครับ ลูกเตะต่อยของ จำตัวละครไม่ได้ชื่ออะไรนะ ฟุต อันนั้นไม่ใช่ฟูดแพนด้า กังฟูแพนด้า <laughs> ฟูดแพนด้าเหรอ ปุ๊บ กรงเล็บพิฆาต ต่อด้วย ไฟปลายกัน ยังไม่จบ โดนพิษเข้าไปสักหน่อย ไฟวอล ว้าว โดนกำแพงไฟนะครับ ไฟวอล ชื่อแบบไฟวอลนะ ไฟวอล แพนด้าบีชนะ เจอพิษอีกสักรอบ กรงเล็บ